ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครที่ชอบคิดถึงคุณแบบ 18 บวกแต่ไม่แสดงออก หัวข้อวันนี้น่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับ จะไม่ใช่แนวทะลึ่งทะเลนอะไร คุณขอมาเราจัดให้ใครที่ชอบคิดถึงคุณในเชิง 18 บวกแต่ไม่แสดงออก คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห ลันลาตัวพ่อตัวแม่เลย ราชินีถ้วย Queen of Cups คนลันลาที่ชอบคุณแน่สี่ถ้วย Four of Cups คุณเอาใจยากสักหน่อยหรือเปล่า หรือเป็นฝั่งเขาเองที่ทำอะไรไม่ถูก Four of Wands สี่ไม้เท้าโอ้โหดี คนนี้จริงจังนะ แต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกและชอบเก็บไปจินตนาการ สี่เหรียญ Four of Pentacles โอ้ยสี่สี่สี่เลยวันนี้ four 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 เลยเฮ้ย อัศวินไม้เท้า Knight of Wands The Magician จินตนาการสูงจริงด้วยคนนี้ แล้วก็ The Hangman โอเค คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 มาดูกันว่านะใครที่ชอบคิดถึงคุณแบบ 18 บวกแต่ไม่แสดงออกนี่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  หัวข้อนี้เราจะทำนายแบบน่ารักน่ารักกรุบกริบนะครับไม่มีทะลึ่งทะเลนนะ พลังงานเริ่มต้นจากความ The Fool นี่คนคนนี้เป็นคนที่มีความบันเทิงเริงใจ เป็นคนสุขนิยม รักความบันเทิง รักความสนุก ใช้ชีวิตแบบบันเทิงอ่ะเป็นคนค่อนข้างบันเทิง ตีความอย่างที่หนึ่งคือเป็นคนลันลา เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยทุกข์ร้อนอะไร ไม่ค่อยมีภาระอะไร หรือจะตีความแบบที่สองจะเป็นคนในแวดวงบันเทิงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดนะครับ แล้วก็มีความหมายเพิ่มเติมเสริมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ มีความเป็นวัยรุ่น มีความเสาะแสวงหาอยู่เสมอ เรียกว่าไม่หยุดตัวเอง ไม่เคยทำตัวเองให้แก่ไปตามกาลเวลา เป็นคนที่ดูหนุ่มดูสาวอยู่เสมอก็ได้เช่นกันความ The Fool นี้ คนคนนี้ชอบคุณมากเลย ชอบคุณมากๆยกย่องคุณมากๆอยากดูแลทนุถนอมคุณและด้วยบุคลิกของคุณตามความเป็นราชินีถ้วยนี้ก็น่าทนุถนอมอยู่แล้วเขาจึงไม่กล้ารุ่มร่ามอะไรกับคุณมากหรือว่าเต็มที่เลยนะบางคนนะอาจจะเข้ามาจีบแล้วผิดหวังกลับไปเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่เอาเขานี่กรณีที่หนึ่งนะอาจจะเคยมาจีบแล้วคุณยังไม่เอาเขาหรือปฏิเสธอย่างนุ่มนวลว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไรแบบนี้ดูกันไปก่อนหรือว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาไม่ถึงกับหน้าแตกหน้าแหกกลับไปแต่เขาก็ต้องกลับไปตั้งหลักเพราะว่าคุณอาจจะขอให้เขาเป็นเพื่อนไปก่อนแบบนี้อย่าเพิ่งมาจีบกันเลยแบบนี้เป็นไปได้กรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองก็คือ เขาไม่กล้าเข้ามาจีบเขาได้แต่แอบชอบก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าคนคนนี้นะมีความสุขมีความบันเทิงร่าเริงก็จริงเขาสามารถจีบเจาะแจ๊ะคนทั้งโลกได้แต่เขาไม่กล้ากับคุณนะ เต็มที่อาจจะเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งแล้วคุณปฏิเสธไปอย่างดังกล่าวเป็นได้คนคนนี้รักจริงหวังแต่งถึงขนาดอยากเป็นครอบครัวเดียวกันแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นแม้จะมีใบนี้ออกมายังไม่ได้การันตีถึงขั้นที่ว่าคุณจะได้ลงเอยร่วมกันนะครับใบนี้จริงๆเป็นไพ่เฉลิมฉลองไพ่แต่งงานก็จริงแต่การออกมาในบริบทของคำถามนี้บ่งบอกถึงความคิดของเขานะความคิดของเขาที่อยากไปให้ถึงจุดนี้แต่ยังไปไม่ถึง คนคนนี้ค่อนข้างหมกมุ่นกับตัวเองหมายความว่าใช้ชีวิตมีความสุขด้วยตัวเองในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่อง18บวกอ่ะทายให้อย่างนี้นะไปคิดต่อกันเอาเองว่าทำยังไงอยู่กับตัวเองยังไงให้มีความสุขเรื่อง18บวกคนคนนี้เป็นคนลักษณะนี้ แต่ก็ดีนะเพราะว่าเขาจะไม่ไประรานใครไงไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน การมีความสุขด้วยตัวเองคือการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่เป็นข้อดีของเขา เวลาจินตนาการถึงคุณเวลาคิดถึงคุณในทำนองนั้นเขาจะพลุ่งพล่านมากแล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่มีความลันลามีเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเวลาจินตนาการถึงคุณเขาจะมีความสุขแบบสุดๆพลุ่งพล่านสุดๆไปเลยทำนองนี้นี่ให้มองไปเรื่องธรรมชาตินะครับอย่าเพิ่งไปตำหนิเขาว่าเฮ้ยคิดอะไรทะลึ่งหรือเปล่าน่าเกลียดหรือเปล่าไม่ใช่ คนคนนี้จินตนาการสูงอย่างที่ว่า เวลาเขาจินตนาการอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนเขาหลุดออกมาในโลกเสมือนของเขาเลยทายให้อย่างนี้เลยความ magician กับคำถามนี้บริบทนี้เขาเป็นคนจินตนาการเก่งจินตนาการสมจริงเรียกว่าเวลาเขาจินตนาการเรื่องคุณเขาจะรู้สึกว่าเหมือนมีคุณอยู่ข้างๆเลยอ่ะขนาดนี้เลยคนนี้ใช้ได้นะใช้ได้ ดูท่าทางจะเก่งงานศิลปะด้วยหรือเปล่าคนนี้ คนที่ทำงานศิลปะเก่งๆดนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะมีจินตนาการนะจะเห็นภาพในหัวก่อนแล้วก็ ปั้นแต่งผลงานออกมาได้นี่แบบนี้นี่คือคุณงามความดีอีกข้อหนึ่งของเขาลองไปสังเกตดู อย่างไรก็แล้วแต่ในชีวิตจริงยังคงน่าเห็นใจน่าสงสารพ่อหนุ่มน้อยสาวน้อยเขายังทำอะไรในโลกความเป็นจริงไม่ได้ยังคงต้องจินตนาการต่อไปนะครับเขายังคงต้องจินตนาการต้องคิดถึงคุณต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางความรู้สึกอื่นๆความห่วงหาอาทรหรือแม้แต่เรื่อง18บวกดังกล่าวยังต้องคิดถึงยังต้องจินตนาการเงียบๆอย่างไม่แสดงออกต่อไปเพราะเขารู้ดีว่าในความเป็นจริงในชีวิตจริงยังไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หากกระทำการใดรุ่มร่ามไม่สมควรคุณอาจจะ ตะเพิดเขาหรือว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาหนักกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้เขาจึงระมัดระวังทุกการกระทำทุกคำพูดอยู่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าคนคนนี้ปากแจ๋วปากดีได้กับคนทั้งโลกแต่เขาจะไม่กล้าวุ่นวายอะไรกับคุณมากเขาจะรักษากิริยามารยาทที่สงบเสงี่ยมที่ดีกับคุณเป็นพิเศษลองไปสังเกตดูนะแม้แต่ตัวเราเองอ่ะคนเรานะบางทีเราสามารถเป็นมิตรสามารถพูดจาเจ้ยเจ้าเจรจาได้กับคนทั้งโลกแต่กับคนที่เราชอบคนที่เราอยากมีผูกสมัครรักใคร่เนี่ยบางทีเราจะประหม่าเราจะไม่กล้าคุณลองนึกภาพนี้ดูเขาก็เป็นเช่นนั้นเขาคนนี้จะชอบคิดถึงคุณเก็บคุณไปจินตนาการแบบ18บวกอยู่เรื่อยๆโดยไม่แสดงออกนะเวลาอยู่ต่อหน้ากันคุณแทบจะไม่รู้เลยว่าตาคนนี้ใหญ่คนนี้เอาเราไปคิดอย่างนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับมองให้เป็นเรื่องธรรมชาติเพลินๆขำๆไปนะครับดูเป็นความเพลิดเพลินไปพลังงานแบบนี้การดูไพ่ไม่อยากให้ซีเรียสว่าจะต้องได้เจอกันเมื่อไหร่คบกันเมื่อไหร่อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้แต่งอะไรแบบนั้นมันซีเรียสเกินไปดูไพ่แบบนี้ก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้แล้วก็ถูกอกถูกใจรับไว้เป็นพลังงานบวกได้เป็นสีสันชีวิตนะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอดูไพ่กับผมไม่มีเครียดแน่นอนประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่วันนี้ Pick a Card นะครับในหัวข้อ ใครที่ชอบคิดถึงคุณแบบ18บวกจินตนาการถึงคุณแต่ไม่แสดงออกนี่หัวข้อวันนี้น่ารักน่าชังกุ๊กกิ๊กกรุบกริบนะจัดให้คุณขอมาเราจัดให้นะครับเนื้อหาจะไม่ได้ทะลึ่งทะเลนแต่อย่างใดนะดูเพลินๆพอนะ ใครที่ชอบเอาคุณไปคิดแบบ18บวกแต่ไม่แสดงออกคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ อัศวินถ้วย Knight of Cups โหชัดเจนเขาชอบคุณมากเลย6ดาบ Six of Swords เป็นคนทางไกลซึ่งกันและกันหรือเปล่าโห The Empress เขายกย่องเชิดชูคุณมากคนคนนี้คุณคือหนึ่งในดวงใจเขาเลยนะครับ1เหรียญ Ace of Pentacles คุณคือของขวัญอันล้ำค่าของเขาเลยแม้จะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน หรือเป็นแล้ว <laughs> แซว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  The Sun โลกอันสว่างไสวโลกที่สว่างไสวเมื่อนึกถึงคุณ จินตนาการถึงคุณทีก็สว่างวาบวาบ Strength ไพ่สิงโตกับสาวงามใบนี้ผมชอบที่สุดมาอีกแล้วใบนี้ผมชอบมากๆโอ้โหน่ารัก แล้วก็ The Chariot คนนี้จริงๆใจร้อนใจเร็วนะแต่เขาจะไม่รุ่มร่ามกับคุณเขาควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็3ถ้วย Three of Cups เขาอยากมีความยินดีร่วมกับคุณแต่มันยังทำไม่ได้ตอนนี้เขาจึงต้องเก็บคุณไปคิดถึงไปจินตนาการดังกล่าวมาขยายความกันคุณกองที่2คนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างหนึ่งเลยนะ คนที่มาจีบคุณตรงๆคนที่เคยเข้ามาจีบคุณตรงๆหรือ2คนที่มาแอบชอบคุณก็ได้อยากเข้ามาหาเรื่องคุยกับคุณอยากมาตีสนิทแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่3คนที่ เพื่อนๆชักนำมาให้ชี้นำมาให้พ่อสื่อแม่ชักพยายามชักนำยัดเยียดมาให้เฮ้ยคบคนนี้สิดูคนนี้สิอะไรแบบนี้ดีนะอะไรแบบนี้เหมือนคนที่เพื่อนๆคุณจะทำตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชักแนะนำให้คุณแบบนี้ก็ได้เช่นกัน คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลนะครับทางไกลไกลจริงๆด้วยไกลแบบคนละเมืองคนละจังหวัดข้ามน้ำข้ามทะเลคนละประเทศได้ด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ไกลๆไกลบ้านไกลเมืองก็ได้นะครับหรือจะเป็นต่างชาติก็ได้เอาจริงๆแล้วใบนี้ไม่ค่อยได้อยากจะให้ฟันธงสักเท่าไหร่ว่าเป็นต่างชาติไหมแต่มีระยะทางไกลมาเกี่ยวข้องแน่นอนเรียกว่าไม่สามารถมาหากันได้แบบปุบปับ จะต้องมีการเดินทางเป็นเรื่องมันราวแล้วก็ยังเดินทางไม่ได้หรอกดูแล้วต่อให้การเดินทางปัจจุบันสะดวกขึ้นแล้ว คลี่คลายแล้วแต่เขายังมาไม่ได้ หรือแม้แต่บางคนยังไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบเห็นหน้าเห็นตากันทางสื่อโซเชียลเปิดกล้องคุยกันวิดีโอคอลกันแบบนี้แต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเป็นไปได้นะครับท่านที่เคยวิดีโอคอลคุยกันแล้วก็ถือว่าดีได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นตัวตนแต่ท่านที่คุยกันโดยที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลยรูปถ่ายก็ไม่รู้ว่ารูปจริงหรือเปล่าอันนี้ระวังด้วยนะอันนี้ให้เกร็ดไว้นิดนึงให้ข้อควรระวังไว้นิดนึงอย่างน้อยควรจะเห็นวิดีโอเห็นหน้าเห็นตาถ้ายังไม่เจอกันแต่ถ้าเจอกันแล้วไม่ค่อยได้เจอกันอันนี้ก็เผื่อใจไว้ว่าเขาจะไม่สามารถมาหาคุณได้บ่อยสักเท่าไหร่ เขายกย่องเชิดชูคุณมากระดับ Empress ในสายตาเขาไม่มีใครดีกว่าคุณไปอีกแล้วเรียกว่าเขาอยากได้คุณมากๆแล้วก็เขามองว่าคุณเป็นของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตเขาเลยการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาครั้งนี้นะการที่ได้รู้จักกันการที่ได้มีคุณเข้ามาในชีวิตเขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วในเรื่องความสัมพันธ์เขาแทบจะไม่มองใครอีกเลยเขามองว่าคุณคือของขวัญอันล้ำค่าของเขาและเขาก็เทิดทูนคุณมากดังกล่าวตามดวงนี้นะมีโอกาสอย่างสองทางเลยที่ว่าหนึ่งคุณกับเขายังไม่เคยมีอะไรกันทำให้เขามักจะคิดจินตนาการถึงคุณว่าถ้ามี สัมพันธ์ร่วมกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ หรือกรณีที่ 2 เคยมีอะไรไปแล้วแต่ห่างหายกันไปได้ไม่ได้มาเจอกันอีก เขาจึงครุ่นคิดถึงคุณเรื่องนั้น18 บวกนั่นแหละนะครับ เพราะมันอาจจะติดตาตรึงใจเขาอยู่เป็นไปได้ แยกเป็น 2 กรณีนะ 1 ไม่เคยมีอะไรจึงอยากมี 2 เคยมีแล้วติดใจเลยความ The Sun มาโอ้โห อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางจิตใจหรือร่างกาย โดยเฉพาะเรื่อง 18 บวก เวลาเขาคิดถึงคุณเรื่อง 18 บวก ใจเขาจะฟูสว่างวับวับวาบเลยแบบว่าโอ้โห เหมือนกับชีวิตนี้ค้นพบขุมทรัพย์อันสุดยอดแล้วประมาณนี้นะครับ ให้มองไปเรื่องธรรมชาติอย่าไปคิดว่ามันทะลึ่งอะไร เพราะว่าคนเราเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ติดตัวมาโดยสัญชาตญาณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อยู่ที่การบริหารจัดการ ซึ่งคนนี้มาดี คนนี้ดี เขาคิดกับคุณเขาพิศวาสคุณ แต่เขาไม่เคยทำอะไรรุ่มร่ามกับคุณ ต่อให้บางคนบางเคสเท่านั้นบางเคสที่เคยมีอะไรไปแล้ว เขาก็ยังติดใจคุณอยู่แน่นอน แล้วก็เนี่ยเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยคนนี้ ไม่ว่าจะได้มาเจอกันหรือยังไม่เจอกันก็แล้ว แต่เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางที่อยากจะมาพบคุณ ไม่ได้แปลว่าอยากมาเพื่อเรื่องนั้นนะ แต่หมายความว่าอยากมาเจอกันเพื่อความสบายใจ ส่วนไอ้เรื่องพันนั้นนะมันจะเกิดขึ้นไหมก็แล้ว แต่คุณสองคนจะตกลงกันแต่ที่แน่ๆณเวลาที่ไม่เจอกันเวลาที่ห่างไกลกันเนี่ยเขาจินตนาการถึงคุณแน่นอนในเรื่องทำนองนั้นเรื่อง 18 บวก คนคนนี้ค่อนข้างดุเดือดในจินตนาการชอบจินตนาการอะไรที่เป็นแฟนตาซี ความดุเดือด ความเร่าร้อนอะไรแบบนี้ประมาณนี้ทรงๆนี้ต่อให้ชีวิตจริงเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่ในจินตนาการเขาเขาจะทำอะไรก็ได้นะครับ ถูกไหมครับ ในจินตนาการของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ คิด ฟุ้งไปขนาดไหนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้ บางทีเราก็เป็น อย่าไป คิดว่าเฮ้ยเธอมาคิดอะไรกับฉันแบบนี้อย่าไปคิดว่าเอ้ยเกินเหตุเวอร์โอเวอร์เกินเบอร์แบบนี้ไม่ใช่ คนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะจินตนาการไปได้อย่างไร้ขอบเขต ตราบใดที่ยังเป็นจินตนาการอยู่ แล้วก็ชีวิตจริงไม่ได้ทำร้ายกันไม่ได้ทำรุ่มร่ามกันก็โอเคแล้ว คนคนนี้ถ้ามีโอกาสคบหาคุณเขาจะเป็นคนรักที่ดีได้ อย่างน้อยก็เป็นคู่มิตรที่ดี หากไม่ได้ลงเอยกัน ก็จะเป็นคนที่นำพาความสุขความเจริญมาให้ซึ่งกันและกันได้นะครับ ประมาณนี้ดังกล่าวไปแล้วกองนี้ก็เด่นมากที่คนที่มาจีบคุณมาชอบคุณแบบนี้ มีโอกาสที่จะ1ยังไม่เคยเกิดอะไรขึ้นหรือ2เกิดอะไรขึ้นไปแล้วแล้วติดใจ แล้วตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยคิดถึงเฝ้าคิดถึงคะนึงหาประมาณนี้ ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับ มองเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็คิดถึงกันพอกรุบกริบกรุบกริบก็สบายใจได้ คุณเองเอาจริงๆผมดูแล้วคุณก็มีใจชอบเขาอยู่บ้างนะเผลอๆคุณเองก็จินตนาการถึงเขาด้วยบ้างหรือเปล่าในบางเวลาถ่ายให้อย่างนี้เลยนะกองสองนี้พลังงานน่ารัก ถ้าได้เจอกันบ่อยกว่านี้คู่นี้มีโอกาสลงเอยนะ เพียงแต่ตอนนี้ระยะทางยังเป็นอุปสรรคอยู่หลายๆอย่างประมาณนี้นะครับ คุณกองที่2 ก็เอานะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดผมย้ำเสมอแล้วการดูดวงทำนองนี้คำถามแบบนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางเพลินๆขำๆกรุบกริบพอนะครับดูดวงกับผมไม่มีเครียดแน่นอนยืนยันย้ำเสมอเรามาเติมพลังบวกให้กันเพื่อให้ชีวิตในแต่ละวันดำเนินไปได้ด้วยความสดชื่นนั่นแน่โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้เสมอเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครที่ชอบคิดถึงคุณแบบ18บวกโดยไม่แสดงออกแต่ไม่แสดงออกนะ ใครชอบคิดถึงคุณจินตนาการถึงคุณแบบ18บวกแต่ไม่แสดงออกคุณกองที่3มาดูกันพลังงานกองนี้คำทำนายวันนี้จะเป็นคำทำนายแบบน่ารักกรุบกริบไม่ได้ทะลึ่งทะเล้นแต่อย่างใดนะครับนะมาดูกันว่าใครคิดถึงคุณแบบ18บวกแต่ไม่แสดงออกคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่ราชาถ้วย King of Cups โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะโตพอสมควรนะอายุอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แล้วก็6ถ้วย Six of Cups โอ้ยคนกันเองเพื่อนเก่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน The Star คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนเด่นในสังคมของเขามีความสามารถโดดเด่นหล่อสวยบุคลิกดีหน้าตาดีก็ได้แล้วก็7ถ้วย Seven of Cups เขามีตัวเลือกเยอะแล้วก็มีคนอยากได้เขาเยอะเช่นกันแต่เขาเลือกคุณเขามองคุณ The High Priestess เขามองคุณดูดีมีสง่าสวยงามมากๆหล่อเท่มากอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็10ไม้เท้า Ten of Wands 10ไม้เท้าหรือ10คทาความหมายเดียวกันคนที่ภาระเยอะงานหนัก ถึงต้องจินตนาการถึงคุณไงแล้วก็2ถ้วย Two of Cups โอ้โห รักจริงนะเนี่ย มีดวงคู่กันด้วยแต่จะได้ลงเอยไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน10ถ้วย Ten of Cups เฮ้ยมีโอกาสลงเอยคู่นี้กองนี้แต่เดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่3ใครที่มักจะคิดถึงคุณแบบ18บวกแต่ไม่แสดงออกทำไมต้องคิดถึงอย่างนั้น ทำไมไม่มาคุยกันเลย คุณกองที่3คนลักษณะดังกล่าวเป็นใครได้บ้างความราชาถ้วยบ่งบอกได้ถึง1นะอย่างกรณีที่1นะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือ2ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันหรืออายุห่างกันไม่มากมายมากกว่านิดหน่อยน้อยกว่านิดหน่อยก็ได้อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ความราชาถ้วยนี่หมายถึงวุฒิภาวะก็ได้ความเป็นผู้ใหญ่ดูทรงแล้วเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆหน้าเดิมๆที่คุณรู้จักอยู่แล้วคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วคุณอาจจะนึกไม่ถึงด้วยว่าคนนี้เนี่ยนะที่จะมาคิด18บวกกับฉันเฮ้ยบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่สนิทกันมากเล่นหัวหยอกเย้ากันมาแต่เล็กแต่น้อยเอ้าบางทีเพื่อนนี่แหละอยากได้เพื่อนซะแล้วเป็นไปได้ไปลองสังเกตดีๆคนคนนี้เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมแน่ๆความ The Star ไม่ว่าจะโดดเด่นขนาดไหนอาจจะมีความโดดเด่นในสาขาวิชาอาชีพของเขาเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนฐานะดีก็ได้หรือเป็นคนที่ถูกจับตามองก็ได้หรือแม้แต่บุคลิกรูปร่างหน้าตาดีหล่อสวยก็ได้ประมาณนี้ความ The Star ชัดเจนคนคนนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคุณอยู่ผมมั่นใจว่าคุณก็รู้หรือเดาออกว่าใครเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะมีเกินมากกว่า1คนทำให้ยังลังเลอยู่ว่าใครกันแน่ใครกันนะอะไรแบบนี้ คนคนนี้ตัวเลือกเยอะบอกเลยว่าตัวเลือกเยอะแล้วมีคนอยากได้เขาเยอะด้วยซึ่งมันทำให้เขายังไม่ลงเอยกับใครสักทีความเจ็ดถ้วยนี้สารพัดสิ่งสารพัดอย่างมีทั้งดีไม่ดีตาดีได้ตาร้ายเสีย ดอกไม้หัวใจงูพิษขยะแห้งขยะเปียกอัญมณีสารพัดในแต่ละถ้วยเขาจึงยังไม่เลือกใคร ไม่ว่าจะมีคนเข้ามามากมายหรือใครอยากจะได้เขาเยอะแยะเขายังไม่เลือกใคร และเขาโฟกัสมาที่คุณ คุณผู้มีเสน่ห์มากมายล้นเหลือในใจเขาเวลาเขามองคุณเนี่ยเขา จะหัวใจเตลิดไปถึงไหนถึงไหนคิดไปแล้วว่าถ้าเกิดได้ลงเอยกันมีอะไรลึกซึ้งสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเป็นครอบครัวเดียวกันมันจะดีสักแค่ไหนเขาคิดไปขั้นนั้นแล้วแต่เขายังไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าไอ้ความเป็นคนกันเองเนี่ยแหละเขากลัวว่าถ้าเขาทำอะไรรุ่มร่ามหรือมาจีบคุณออกหน้าออกตาอาจจะทำให้เสียคุณไปเกิดคุณไม่เล่นด้วยคุณไม่เอาด้วยอ้าวเกมเลยนะครับไม่ได้แบบนี้ คนคนนี้ทำไมต้องจินตนาการถึงคุณอยู่เสมอนะหนึ่งนะเขาชอบคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสองเป็นคนที่มีโอกาสที่จะมีภาระเยอะทำงานหนักมีความเครียดสูงโดยนิสัยของเขาโดยจริตของเขาเป็นคนจริงจังเอาการเอางานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการจินตนาการมันเกี่ยวคนที่เหนื่อยมากๆเครียดมากๆเวลาพักผ่อนบางทีก็อยากจินตนาการอะไรที่มันเป็นแฟนตาซีบ้างเอ้ยน่ารักน่ารักหรือว่าจินตนาการวาบหวามอะไรแบบนี้ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่เขาจินตนาการก็จะเป็นเรื่องของคุณกับเขาอันแน่เขามักจะนึกจินตนาการคิดถึงคุณในเรื่อง18บวกว่าเฮ้ยถ้าคุณกับเขามีอะไรลึกซึ้งกันมันจะดีขนาดไหนอะไรประมาณไหนและเขาคนนี้มักจะผ่อนคลายตัวเองด้วยการจินตนาการเรื่องนี้ไม่ต้องให้ขยายความนะครับว่าผ่อนคลายตัวเองคืออะไรเดี๋ยวจะทะลึ่งเกินไป <laughs> ประมาณนี้พอ เขาภาระเยอะเขาเหนื่อยเขาทำงานหนักมามากพอแล้วเวลาพักผ่อนเขามักผ่อนคลายตัวเองด้วยการจินตนาการเรื่องทำนองนี้ อย่าเพิ่งไปต่อว่าเขานะว่ามาคิดทะลึ่งกับฉันทำไมอะไรยังไงไม่ใช่เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมองให้เป็นธรรมชาตินะครับอย่าไปมองว่าทะลึ่งตึงตังแต่อย่างใดนะเราเองเราก็คิดแวบๆบางทีคุณเองคุณก็คิดเผลอๆคุณก็คิดกับเขาแต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่า คุณอาจจะคิดหรือบางทีกับอย่างดารานักร้องที่ชอบอาจจะจินตนาการไปว่าถ้าได้คบหากับคนที่ชอบจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้เราทุกคนเป็นหมดนะมากบ้างน้อยบ้าง คนนี้มาดี ถ้าเอาจริงๆถ้ามีโอกาสคบหากันจริงจังถ้ามีโอกาสพูดคุยจริงจังนะมีดวงเนื้อคู่มีดวงความเป็นคู่นะครับไอ้คำว่าเนื้อคู่เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องลงเอยเสมอไปแต่บางทีสามารถเป็นคู่แบบคู่มิตรก็ได้ความเป็นคู่นี่ก็สามารถเป็นคู่ได้หลากหลายระดับนะครับตามแล้วแต่ความเชื่อคู่มิตรคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีอะไรแบบนี้ได้เอาเป็นว่าจะได้มีโอกาสมาคบหากันจริงๆถ้าตามดวงตามไพ่เลยคนนี้ถ้ามีโอกาสเปิดใจก็อาจจะได้มีโอกาสมาคบหากันจริงๆในชีวิตจริงไม่ต้องไปจินตนาการต่อไปถ้าเปิดใจปุ๊บอาจจะได้เปิดอย่างอื่น <laughs> ไม่ใช่แซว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  พี่มอสมีอย่างมุมนี้ด้วยเหรอมี เราอยากให้ทุกคนผ่อนคลายไม่เครียดนะมาดูผมแล้วคุณยิ้มได้ผมก็ดีใจนะแล้วก็10ถ้วยจริงๆเลย2ถ้วยออกคู่10ถ้วยอยากจะทายให้ว่าคู่นี้มันได้กันแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าได้แล้วแล้วติดใจเลยต้องเอามาจินตนาการถึงกันแต่ไม่ใช่หรอกดูทรงแล้วผมว่ายังไม่เกิดอะไรขึ้นนะพลังงานนี้แต่ไพ่มาบอกว่า ถ้าคุณคบหากันจริงจังคู่นี้มีโอกาสสานสัมพันธ์ถึงขั้นครองคู่ถึงขั้นสร้างครอบครัวความ10ถ้วยหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น10ถ้วยบอกว่า คุณและเขาจะมีความรักกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องซึ่งทำให้มีความคุ้นเคยกันเปรียบเหมือนคนในครอบครัวนี่แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ถ้าไม่ได้ลงเอยกันคุณจะ มีความรักกันชอบกันเหมือนคนในครอบครัวคุ้นเคยกันมากอะไรแบบนี้ทายให้อย่างนี้ก็ได้นะครับดูไพ่กับผมไม่มีซีเรียสไม่มีเครียดแน่นอนเรามาเติมพลังงานบวกให้กันในแต่ละวันนะชีวิตเรื่องอื่นมันเครียดมากพออยู่แล้วมาดูดวงนี่ดูให้เกิดประโยชน์อะไรดีรับไว้ประยุกต์ใช้กับชีวิตอะไรไม่ถูกใจนักอย่าไปรับแค่นี้เองง่ายๆนะ ผมย้ำเสมอว่าคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้แต่ใช้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะประมาณนี้โอเค ก็ประมาณนี้คุณกองที่3คนลักษณะดังกล่าวที่เขาชอบคิดถึงคุณจินตนาการถึงคุณเรื่อง18บวกแต่ไม่แสดงออกนะครับนี่คือพลังงานรวมนะเพราะฉะนั้นถ้าบางคนบางคู่บอกว่าพี่มอสมีอะไรไปแล้วอันนั้นถือเป็นข้อยกเว้นอันนั้นแปลว่ามีแล้วแล้วติดใจนะครับนะแต่ถ้ายังไม่มีก็คือเขาอยากมีอยากสัมพันธ์กับคุณแล้วก็ต้องเก็บไปจินตนาการเอาไว้ผ่อนคลายตัวเองเวลาเครียดๆเหนื่อยๆแบบนี้คิดถึงคุณก็มีความสุขจินตนาการถึงคุณก็ฟินแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคุณกองที่3โอเคครับประมาณนี้นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะกดไลค์กดแชร์ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดทุกคลิปผมอัพคลิปทุกวันเลยนะถ้าวันไหนคุณไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งไว้นะส่วนท่านที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึง2ทุ่มนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ